ของของนำหญิงใช่ไหม
อ่าอ่า
ผมเห็นแล้วผมแบบเนี่ยได้ชัวร์ได้ชัวร์
เอ้ยเราชูดเลย
เนี่ยพูดพูดกับแฟนอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าแบบแน่แน่แน่ชัวร์แล้วก็
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
เราเห็นผลงานคุณอิงฟ้ายังไงคะเขาแบบปลื้มยังไง
คือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยฮะผมว่ามันมันตาผมเขินมันแบบ คือคือไม่ไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่าผมผมรู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลายจริงอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่ะแล้วแล้วตัวของ
แต่พี่นันดาก็คือนี่ที่สุดของการแสดงเหมือนกันค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างคะ
หมายถึงกับวันนี้เหรอฮะกับรางวัลผมเขินนะฮะผมมาแบบผม
ของเราเองใช่ของเราเอง
ผม คือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างนี่คือแบบมัน มันไม่อยากรับแล้วไงรางวัลอะตอนนั้นอยากมอบให้คนอื่น เอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อย ไม่คือมันผมแบบคือถ้าในถ้าอยู่ในบทบาทอะคือไม่ไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผมผ่านจุดจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่า อะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะจะจะเกรงตลอดนะ
อืมอิงฟ้าล่ะคะเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจก็ เอ่อ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการ ทำผลงานดีๆออกมา เพราะว่าหนูเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้นมันเหนื่อยอยู่แล้วไหนจะตื่นเช้าไหนจะนอนดึกไหนจะต้องออกกองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ภูมิใจแล้วก็ แฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูอยู่ทางทางจอหรืออะไรก็ทำให้เขาภูมิใจได้ก็ก็ดีใจ
อืมเป็นรางวัลแรกของพี่ฟ้าบนเวทีนี้ด้วยใช่ไหมเป็นไงคะวันนี้ได้ถือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานเจอบรรยากาศงานเจอแฟนคลับเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ หนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจกลับไปด้วยอะไรเงี้ยเจอพี่ๆนักแสดงในวงการที่เราชื่นชอบรวมถึงณตอนนี้ที่อยู่ข้างพี่อนันดาที่เขาได้นำชายเราได้นำหญิงอะไรอย่างเงี้ยได้ยืนคู่กันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
อืม อืมจริงๆในเส้นทางนักแสดงของพี่ฟ้าหลังจากเนี้ยเราแบบ อยากจะไป ขนาดไหนคะ
ก็อยากไปให้ให้สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรา complete ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้มันเหมือนก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ที่ยังรอเราอยู่สำหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราในเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่ะฝั่งพี่อนันดาเองตอนนี้ ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เรามอง
ครับครับ
มองวงการแสดงมองการแสดงหลังจากเนี้ยยังไงบ้างของเราเอง
ของผมเองอะคือเสน่ห์ของการแสดงเนี่ยมันมันมันไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดอะเข้าใจไหมเพราะว่าคือเราเรา
อืม
อาชีพของเราคือสะท้อนคน อ่าในในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม so หลังจากนี้ก็ ผมก็ต้องไป explore ต่อว่าอะ เพิ่งเพิ่งเนี่ยอย่างอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อใช่ไหมก็หลังจากนี้ก็ลอง
อืม
explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมา ตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาลฟหรือ <laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะ
เออ
คือผมเห็นแบบพวก career ของแบบพวกนักแสดงอย่างเช่นเอ่อถ้าเรามองอย่างแบบพวก Ian McKellen หรืออะไรเงี้ย ที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเขาเขายังเล่นหนังแล้วบทบทมันก็หลากหลายคือ คือบางทีไอ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อข้อจำกัดเหมือนกัน ซึ่งผมอยู่กับคำนี้มาแบบ สิบ ยี่สิบ ปีใช่ไหมฮะมันก็มันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพระเอกพอเราเริ่มหลุดจากตรงนั้นออกมาเนี่ยบทมันก็เริ่มหลากหลายขึ้น
อืม
อย่าง อย่างเรื่องที่ที่เพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยก็ก็สุดชีวิตเหมือนกัน
อืม
ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกัน
อือ ๆ ๆ
ซึ่งถ้า เมื่อสิบปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทพวกนั้นมันมันจะมาถึงมาถึงตัวผม ก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบ
อืม
เต็มไปหมดเลยที่ที่ที่เราจะ explore ได้
อืม อ่า สุดท้ายอยากให้ สอง ท่านขอบคุณ ฝากถึงแฟน ๆ ที่ส่งกำลังใจให้เรา
ค่ะ ก็อันดับแรกต้องขอบคุณ Nine Entertain Award นะคะ ที่เอ่อรางวัลนี้หนูยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีก เพราะเรารู้ว่าแบบไม่ได้มาจากคะแนนโหวตแต่มาจากกรรมการที่เลือกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่มารอกันตั้งแต่เช้า แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน ก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆ อย่างสุดความสามารถต่อไปค่ะ
อืม
เนี่ยเขาฝากเขาเขาจบสวยแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอนิดหนึ่ง ๆ
อ่าครับก็ก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง Nine Entertain นะครับ แล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของผู้คนก็แบบก็ว้าวสนุกดีฮะก็อ่า ผมผมเองก็ ไม่ได้ทำงานเพื่อเพื่อรางวัลอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มามันก็ มันก็ปลื้มนะครับนะครับ
อืม
ก็เป็นก็เป็นกำลังใจด้วยครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็วันนี้นะครับ สนุกมาก
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต นิดหนึ่งค่ะ